สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำตัวเกมแบบคร่าวๆแล้วกันนะคะ แต่เดี๋ยวขอสลับรหัสแป๊บหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่ารหัสนี้ได้สปินไปแล้วนะคะขี้เกียจใช้เสียงสองเสียงสามแล้ว เข้ามาหน้านี้นะคะล็อกอิน Facebook ไปเลยค่ะ คลิปสอนสมัครเคยสอนไปแล้วนะ ถ้าต้องการสมัครก็กดเข้าไปดูหน้าช่องแล้วก็คลิปที่ปักหมุดไว้เลยนะคะ ทีนี้ตัวเกมเป็นยังไงบ้างเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ขออภัยนะคะจะมี3-4เสียงนะคะ เพราะว่าไปฉีดวัคซีนมาแล้วแบบยังไอไม่หยุดเลย เข้าเรื่องดีกว่า หน้าแรกนะคะ จะเป็นหาเงินก่อนเลยค่ะอ่ะ หาเงินตรงนี้นะคะ กดเข้าไปก็คือหาได้ทุกวันเวลา 12 นาฬิกานะคะ มันจะรีเซ็ตค่ะ ก็หมุนเลยค่ะ หมุนไปทางไหนก็ได้ค่ะ ทางนี้ก็ได้ หมุนไปนะคะ เอาวันนี้ได้100เยอะหน่อย รู้ว่าทำคลิปอยู่ไง ทีนี้กดกลับมาหน้าแรกนะคะเดี๋ยวมาไล่ดู อันนี้คืออะไร เป็น daily reward นะคะ ก็คือของขวัญประจำวันนั่นเองค่ะ ก็น่าจะเป็นอันเดียวกันกับสปินนั่นแหละเนาะ ไม่มีอะไร กดกลับมา ต่อไปนะคะ นี่เป็น Go Shopping นะคะ ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้านั่นเองค่ะ ร้านค้าค่ะ ทุกอย่างเลยค่ะ ขอเรียกว่าร้านค้าโดยรวมดีกว่าค่ะ ทีนี้ฟีเจอร์ตรงนี้นะคะ จะช่วยให้เราหาของได้ง่ายขึ้นค่ะ กดไป กดมาก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็จะมี woman ผู้หญิง men ผู้ชาย avatar room furniture wish emoji แล้วก็ wish list นะคะ wish list เนี่ยก็คือของที่เราแบบกดติดดาวไว้นะคะ ก็คือเวลาเราจะซื้อก็กดเข้ามาตรงนี้หรือกดตรงนี้ก็ได้ค่ะ ของที่เราติดดาวไว้นะคะ กดเข้ามาก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นของที่แบบติดดาวอยากจะซื้ออยากได้อะไรแบบนี้แต่กลัวหายไง กดติดดาวไว้ก่อนอ่ะทีนี้กดที่ฟีเจอร์อีกครั้งนะคะ เราเล่นตัวละครผู้ชายก็กดที่ men นะคะ men ถ้าเล่นตัวละครผู้หญิงก็กดที่ woman นะคะอ่ะเดี๋ยวลองกดของ woman ให้ดูเนาะ กดมาก็จะมีแบบนี้ค่ะ all women look clothing body accessory แล้วก็อะไรเนี่ย ข้างล่าง miscellaneous อะไรเนี่ย กดเข้ามา all women ก่อนนะคะ ก็จะเป็นแบบทุกอย่างเกี่ยวกับผู้หญิงเลยค่ะ ต่อไป looks ก็จะเป็นแบบสำเร็จรูปอะค่ะ อวตารสำเร็จรูปเลยนะคะ ต่อไป clothing นะคะ all clothing นะคะ ก็จะเป็นเสื้อผ้าทุกอย่างที่เกี่ยวกับเสื้อผ้านั่นเองค่ะ ต่อไป tops นะคะ ก็คือเสื้อผ้าด้านบนที่เป็นเสื้อที่เกี่ยวกับด้านบน นั่นแหละค่ะ ต่อไป bottoms นะคะ ก็เป็นกางเกงหรือเสื้อผ้าที่เกี่ยวกับด้านล่างนะคะ ต่อไป shoes รองเท้าค่ะ ต่อไปนะคะเป็น accessory นะคะ เอา accessory ก่อน เป็นเครื่องประดับเนาะ แล้วก็จะเป็นแบบปรับร่างกายอะไรก็จะอยู่ตรงนี้เช่นกันนะคะ ต่อไปค่ะ เป็น miscellaneous อะไรเนี่ย อ่านไม่ออก ตรงนี้น่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับ background พื้นหลังหรือห้องที่แบบบอกไม่ถูก บอกไม่ถูกเพราะยังไม่เคยซื้อตรงนี้เหมือนกันนะคะ ขอข้ามแล้วกัน ต่อไปนะคะ body นะคะ ลืม ต่อไปเอา body นะคะ <laughs> All body ค่ะก็คือทั้งหมดที่เกี่ยวกับร่างกายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผมตาปากหัวหน้าคิ้วอะไรพวกนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ hair ก็คือผมนั่นเองค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไป eyes ตาค่ะ ต่อไปค่ะ eyebrows ก็คือคิ้วนั่นเองค่ะ ต่อไป head ก็คือหัวนะคะ แล้วก็ skin makeup ก็คือผิวแล้วก็เครื่องสำอางการแต่งหน้า ต่อไปนะคะ avatars นะคะ ก็คือท่าทางนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราอยากจะได้ท่าทางแบบไหน แล้วก็ค้นหาคำนั้นในภาษาอังกฤษเลยค่ะ เช่นแบบอยากได้ท่าเดินเดินภาษาอังกฤษว่าไง walk ก็พิมพ์ไปเลยค่ะว่า walk นะคะ ตรงช่องนี้ค่ะนะคะ ต่อไปค่ะ room furniture นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการตกแต่งห้องตรงนี้ก็ยังไม่เคยทำเหมือนกันเนาะ ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร น่าจะเป็นห้องสำเร็จรูปหรือเปล่า หรือจะแค่ห้องเปล่าๆนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ decorate rooms ตรงนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งห้องนะคะ ถ้าให้แบบเดาๆนะ ต่อมานะคะ wish moji นะคะ ก็คือเหมือนสติกเกอร์ที่ไว้ใช้ในห้องแชทนะคะ กดเข้าไปดูหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ อันต่อไปนะคะ wish list นะคะ ก็เป็นรายการที่เราติดดาวไว้ก็คือกลัวหายค่ะ หรืออยากได้ไว้มาซื้อทีหลังไว้มีเงินค่อยมาซื้ออะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ กดปุ่ม Home นะคะ ออกมาก็จะอยู่หน้าเดิมแบบนี้ค่ะ หน้าแรกของเกมนะคะ เป็น Start Chatting ค่ะ ต่อไป หรือจะกดตรงนี้ก็ได้นะคะตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ ไว้เล่นกับเพื่อนนะคะ ตรงส่วนนี้ ขออภัยนะคะ ลิ้นพันแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันทีละช่องนะคะ แถบด้านบนนะคะ My Room เป็นห้องของตัวเองนะคะ Events เป็นห้องที่เพื่อนจัดกิจกรรมแล้วก็ไลฟ์สดร่วมด้วยนะคะ ต่อไป Favorite ก็คือห้องที่ติดดาวนะคะ ต่อไป Recent ห้องที่เราเพิ่งเข้ามาเมื่อเร็วๆนี้ค่ะ เดี๋ยวลองติดดาวให้ดูสักห้องหนึ่งเนาะ เอาเป็นห้องนี้นะคะ กดเข้ามาเห็นไหมคะ ก็จะมีรูปหัวใจตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปค่ะ ก็จะเป็นติดดาว ไม่ใช่ติดดาวติดใจสิทีนี้ก็จะมาอยู่ใน favorite room เรียบร้อยนะคะ ส่วนห้องโปรดของเรานั่นเอง ต่อไป Chat Now นะคะ ก็เป็นการแชททันทีเลยค่ะ ไม่ต้องหาห้องอะไรทั้งนั้นเลยค่ะสำหรับคนรีบนะ ต่อไป Live Room เป็นห้องที่จัดคล้ายๆกับอีเวนต์นะคะ <laughs> ก็มีรูปพี่โตหรือเปล่าเนี่ย ต่อไปนะคะ recommend ก็คือห้องแนะนำหรือเปล่า ไม่มั่นใจ ต่อไป chat room นะคะ ก็เป็นห้องแชทเหมือนกัน เดี๋ยวลองเข้าให้ดูสักห้องนึงนะห้องสีม่วง ชอบห้องนี้นะคะ <laughs> กดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ หาคำว่า join room ตรงนี้ค่ะ join room แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็รอโหลดห้องสักครู่หนึ่งนะคะ คนที่ยังไม่เคยเข้าเกมนะคะ เกมมันจะสอนว่าต้องหันจอยังไงขยับยังไงเองนะคะ <laughs> ตรงนี้พูดค่อนข้างยากค่ะ ให้เกมสอนดีกว่าเว้ยคือเจอคนไทยด้วยนะคะ ดูชื่อเด็กชายสันตินะคะ อันนี้เป็นห้องสุ่มมานะ แต่เจอคนไทย 2%ที่เจอนะคะ มีโอกาสเจอ ทักก่อน <laughs> อันทีนี้กดออกจากห้องตรงนี้นะคะ leave room ออกมาเลยค่ะ แล้วก็กดปุ่ม home มาหน้าแรกตามปกติได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ แต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้านะตรงนี้ค่ะ change your look นะคะ หรือจะกดที่ตัวละครเลยก็ได้นะคะ กดเข้ามานะคะ หน้าแรกจะเป็นสไตล์ที่เราแต่งตัวแล้วก็เซฟลุคไว้นั่นเองค่ะ ต่อไปอันนี้ก็คือลุคที่เราซื้อมาแบบสำเร็จรูปนะคะ ต่อไปอันนี้ clothing เป็นโซนเสื้อผ้าค่ะ แถบด้านบนนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ body ก็เป็นส่วนของร่างกายนะคะนี่ค่ะ ด้านบนน่าจะรู้กันอยู่เนาะ ต่อไปอวตารนะคะ เป็นท่าทางค่ะ แล้วก็ wearing ก็คือเสื้อผ้านะคะที่เรากำลังใส่อยู่นั่นเองค่ะ ต่อไป all ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่เรามีอยู่เลยนะคะ เสื้อผ้าผมทุกอย่างอะค่ะ ต่อไป room furniture นะคะ เกี่ยวกับห้อง อันนี้ขอข้ามเนาะ แล้วก็อันนี้ก็ขอข้ามนะคะ เพราะว่ายังไม่มีนั่นเอง ต่อไปนะคะ explore the feed นะคะ ก็คือหน้าฟีดที่เหมือนหน้า Facebook หรือหน้าเซปิโต้นั่นเองค่ะ ที่เวลามีคนโพสอะไรมันก็จะมาขึ้นหน้านี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นแชทส่วนตัวนะคะ เวลาคุยกับเพื่อนที่แบบว่าส่วนตัวส่วนตัวแบบส่วนตัวจริง ๆ ไม่มีใครเห็นนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเข้ามาหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นการแจ้งเตือนนะคะ notification แล้วก็ event นะ event อะไรก็ไม่รู้ อีกหนึ่งทริคนะคะ เข้าร้านช้อปปิ้งกดตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ รูปกระเป๋าด้านล่างนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะคร่าวๆเนาะสำหรับมือใหม่ที่กำลังเล่นนะคะ ค่อยๆ ปรับกันไปนะคะ หรือสงสัยตรงไหนทักแชทส่วนตัวมาก็ได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ